ฉันมองเธออยู่ที่ริมหน้าต่างในใจเขินแทบตายแค่แอบมองเธอไกลๆแอบหวังเล็กเล็กไม่รู้ต้องเริ่มยังไงให้เธอได้รู้ความในใจสักที บังเอิญจริงๆวันนี้เธอยืนไกลๆฉันคุยได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอ เอาไงดีคิดก็ยิ่งเริ่มเลยในทันใดนั้นเธอก็พูดออกมาว่าแอบรักฉันมาตั้งนานอยากพูดคุยและได้เจอทุกวัน เอาตั้งตัวไม่ทันมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่เป็นเขินจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดนะคนดี บังเอิญจริงๆวันนี้เธอยืนไกลๆฉันคุยได้ไหมหรือว่าฉันควรจะยิ้มให้เธอเอาไงดีคิดก็ยิ่งเริ่มเลยในทันใดนั้นเธอก็พูดออกมาว่าแอบรักฉันมาตั้งนานอยากพูดคุยและได้เจอทุกวัน เอาตั้งตัวไม่ทันมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันไปไม่เป็นอาการจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดนะคนดี ว่าเธอแอบรักฉันมานาน อยากเจอกับฉันทุกวัน ปรยาปรยาปรปรปรยาปรยาปรยาปรปรปรยาปรยาปรยาปรปรปรยาปรปรปรยา เขินจนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดก็เพราะว่าเขินใจเต้นไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหวพูดอะไรก็แล้วเธอไม่คิดไม่ฝันว่ามันเป็นแบบนี้ได้ไงอยากจะขอเวลานอกให้ฉันเตรียมใจสักนิดนะคนดี
เอาละครับขอต้อนรับน้องน็อตเดอะสตาร์
สวัสดีคร
ไปไหนไปัไหนมานี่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 
บ ไหนไหนไหน นี่คือแดนเซอร์มืออาชีพใช่ไหม
อันนี้ ดีเดนไม่ถูกอะดีเดนอะไรก็แปลกๆนี่จะเอาตาม
มั่วๆตาม feel ครับ
feel ตาม feel เอ้ยนี่น้อง
อ๋อ
เขามีดีแดนซ์อันนี้ไม่ดีแดนซ์ค่ะ
ที่ทำให้ อ๋อ
อ๋อ
นี่แดนเซอร์หรืออะไรลูก
แฟนคลับ
อ
อ๋อแฟนค
ค่ะ
๋อแฟนคลับ
ลับ สวัสดีน้องน็อตครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับรถครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนคลับ
สวัสดีครับ
ผมไม่ตัดฮะมันไว้แบบนี้หมายความว่าอะไรฮะ
มันแนวครับผม
อ๋อมันแนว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 มัน
ค่ะ
ถามเพื่อนบ้างไหมเนี่ยฮะก่อนจะไว้ทรงนี้โอ้โห
แนว รองเท้าไม่ได้ซักมากี่ปีแล้วน้อง
หลายปีมากครับ
หลายปีหลายปี
ไม่ตอนน้ำท่วมมันเอาแม่เอาใส่ไอ้ถุงพลาสติกไว้เพิ่งแกะมาเมื่อกี้เอง
อ๋อ
โอ้
อันนี้
รองเท้าหมดละ
เป็นแฟนคลับพี่นศ
ครับผม
ค่ะ
น้องนศหรือพี่นศ
พี่นศครับ
พี่นศ
พี่เนิร์ดเหรอฮะคุณกล้าพูดมากเลยคุณเอาจริงๆ
ขอไม่ดีกว่า
โอ้
ค่ะ
เป็นแฟนคลับไปปลาบปลื้มอะไรคุณนศฮะ
โห
ก็ first impression แรกก็คือ
เดี๋ยวยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆอย่าขยับ
น้องหรือเปล่าที่ทำให้พี่ต้องห้อยบัตรเข้าตึกแกรมมี่เนี่ยฮะ เป็นยังไงที่มาที่ไปทำไมประทับใจเลยผู้หญิงคนนี้
ก็ตอนแรกก็เห็น วิทยาตอนเขาเตะบอลนะครับ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มันแปลกเว้ยมันเตะบอลด้วยก็เลย
เหมือนเราเหมือนเรา
ใช่ผมก็ชอบเตะบอลอะไรอย่างนี้ด้วยไงมันก็เลยแบบอยากให้ผมอยาก จะแบบติดตามเขาว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยในอนาคต
น้องกินข้าวครั้งสุดท้ายเมื่อตอนกี่โมงฮะ
นี่
เพิ่งจะเต้นเสร็จเมื่อกี้เองพี่
เพิ่งเต้นเพิ่งเต้นเพิ่งเต้น มีโอกาสพบแพทย์อะไรอย่างงี้บ้างไหมฮะตอนนี้
ก็ใกล้แล้วครับผม
ใกล้แล้วใกล้แล้วนะ
คือนี่ติดตามรถมานานยังฮะ
ก็นานแล้วครับผมตั้งแต่แรกๆเลยครับ
อ๋อตั้งแต่แรกๆเลย
ปีหนึ่งพอดีแล้วครับ
ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งพอดี
ประทับใจมากนะครับ
ประทับใจมากครับ
ไปเล่นเอาไปเล่นมิวสิกวิดีโอหน่อยไหมลูก
ได้ค่ะอันหน้าเดี๋ยวเราเชิญไปนะคะ
โอเค
โอเคโอเค
ค่ะ
เอาห้อยอะไรเนี่ย
ของแปลครับ
ของแปลกของแปลก
อ๋อค่ะ
มันยังมีอะไรแปลก
ด้านนี้บ้างเป็นแฟน
ด้านนี้ด้าน
กว่านี้
คลับ
นี้
อีกไหมเนี่ย
เอาทุกเม็ดเลยอ่ะ
อันนี้คือ
นี่ก็อีกหนึ่งแฟนคลับ
เอา
ประทับใจในตัวน้องนท
ประทับใจความเป็นตัวเองค่ะ
เป็นตัวเอง
ใช่
น้องนทไปไหนก็ตามไปทุกที่
ไม่ทุกที่ค่ะแต่ว่าถ้าต่างจังหวัดจะไม่ไปค่ะ
แต่ไหนกรุงเทพถ้ามีโอกาสจะเจอน้องให้มากที่สุด
ไปตลอดค่ะ
ไปตลอด
เนี่ย
ทำไมชอบอะไรน้องเขา
รถแปลก
ค่ะนนชินแล้วค่ะ
คือแต่ผมว่านทจะแปลกยังไงก็ไม่แปลกเท่าพี่แล้วนะครับ ผมดูแล้วผมนึกว่าปามี่ครับโอ้โห
แน่นอนขอบคุณทั้งสองท่านมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาไมค์ไปเลยลูกเอาไมค์ออกไปเลย
เอามา ให้กลับบ้านเลยค่ะ
ให้กลับบ้านเลยและแน่นอนนะครับวันนี้เรามีโอกาสต้อนรับน้องนทอีกสักครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพลงที่ผ่านไปเมื่อสักครู่คือเพลง
เขินค่ะซิงเกิลใหม่
โอ
เขิน
ล่าสุด
้
ที่จริงแล้วน้องนทเนี่ยเป็นเด็กที่มีความสามารถในการแต่งเพลงด้วย
ค่ะแต่งเพลง
เพลงนี้หนูได้มีโอกาสแต่งไหมลูก
มีส่วนร่วมในการคิดเขาเรียกว่าอะไรอะคิด reference อะคืออยากได้เพลงแบบไหนแนวเพลงแบบไหนแล้วก็เนื้อหาแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตอนนี้หนูมีอัลบั้มแล้ว
ใช่แล้วค่ะเอามาฝากพี่มดดำด้วย
นี่
ไม่อยากจะเชื่อว่า
วันนี้
นี่
นี
ลูกสาวฉันจะมีอัลบั้มแล้ว
่
เป็นอัลบั้มเต็มด้วย
ใช่แล้วค่ะ พร้อมกับ DVD คาราโอเกะด้วย
โอ้
อ๋อมีคาราโอเกะคือร้องได้เลย
โห
ใช่
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มันตรงกับที่หนูอยากจะได้ตั้งแต่แรกเลยไม่รู้ว่าอัลบั้มหนูอยากจะเป็นแนวนี้สไตล์อย่างนี้หนูเคยคิดไว้
อืม เดี๋ยวพี่ถือให้
ค่ะ
ตั้งแต่ที่หนูบอกพี่อยากจะได้เป็น art art หน่อยได้ตรงอย่างที่หนูลูกอยากได้เลยไหม
ก็ตรงนะคะเนี่ยดูจากปกอะไรเงี้ยก็เป็นกระดาษเป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งเลยค่ะ ที่สำคัญแถมยังมัดผมด้วยนะคะ
คือ
แถมยังให้ผมให้หนูด้วย
อ๋อ
นี่ไง
<laughs>
ถามจริงๆ ทั้งหมดเนี่ยมีโอกาสแต่งทั้งหมดกี่เพลง
มีสองเพลงค่ะ แล้วก็มีเพลงเขินที่มีส่วนร่วมในการทำอะค่ะ คือไม่ได้แต่งแต่ว่ามีส่วนร่วมในการให้ออกความคิดเห็นว่าอยากได้แบบไหนตัดท่อนไหนออกแต่เอาท่อนไหนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มันเป็นแนวยังไงครับเขินเนี่ยครับ
เขินเป็นส่วนผสมระหว่างโมเดิร์นกับคลาสสิกก็คือลูกกรุงแล้วก็ฟังก์ค่ะ
อืม อืมคืออันนี้เราเป็นคนนำเสนอเองใช่ไหมเราอยากได้โทนแบบนี้ใช่ไหมฮะปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้ร้องโทนอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นแบบอีก
แบบสบายๆใช่ไหมคะ
สบายๆชิวๆ bossa bossa อะไรอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ คือน็อตเป็นคนมีหลายบุคลิกค่ะ
ครับ
คืออยาก
แต่เนี่ยแหละคือตัวตนมัน
ใช่
แต่ผมดูแล้วรู้สึกถึงอันเนี้ยคือตัวคุณจริงๆนะฮะคุณนนท์ฮะ แบบเป็นแนวเป็นเด็กแนวติดๆหน่อยมีมุมมองเป็นของตัวเองเพราะเขาชอบวาดรูปนี่ใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็ติดไม่ติดละบ้านเขาอะแม่บอกนด เอาผนังอันนี้ไปแล้วนดอยากจะทำอะไรกับผนังนดทำพี่
<laughs>
มันทำผนังซะเละหมดเลยฉันไปเยี่ยมบ้านมา
แล้วอย่างนี้มี MV ด้วยนี่
แหม
ฮะมีไหม
MV
MV นี่ค่ะกำลังเปิดอยู่เลยนี่
ไม่แล้วท่าเต้นนี่คือคิดเองป่ะฮะหรือว่ายังไงมี choreographer หรือ
มันออกมาจากข้างในค่ะใช่
feeling
อ๋อคือแบบไอ้ที่คนเมื่อกี้เขาเต้นนะฮะไอ้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
นั่นแหละค่ะ
อ๋อ คือก็เต้นได้หมดเลยเนาะง่ายๆเออ
ถามจริงเถอะว่าน้องนดอยู่มาวงการสักปีกว่าๆ
<laughs> ค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูกโตขึ้นอะไรบ้าง
โตขึ้นมากค่ะ ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเห็นได้ทำอะไรหลายอย่างที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ทำด้วยค่ะ
แต่อย่างอื่นพี่ขอแสดงความยินดีและขอต้อนดีใจกับนิสิตจุฬาคนใหม่ก่อน
โอ้ย
โอ
โอ้โห
ขอบ้คุณมากเลย
ยยินดีด้วยยินดี
เป็นแบบ
ค่ะ
ด้วยยินดีด้วย
ดีใจมากวันที่แบบรู้ปุ๊บฉันเห็นไอ้นดเป็นนิสิตจุฬาแล้วดีใจ
ครับ
มันบอกว่ามันมีอนาคตสักทีหนึ่งแล้ว
ใช่ ตอนนี้ก็มีอนาคตแล้ว
เขาก็มีอนาคตอยู่แล้วแหละจะบ้าเหรออนาคตเขาไกล
มีอนาคตแล้วนะคะ
โอ้พี่หนูมีอนาคตแล้ว
ค่ะ ใช่พ่อแม่ก็ดีใจมาก
ดีใจ
พ่อแม่ก็บอกว่าโน้ตตอนนี้หนูก็เหลือต้องหาสามีนะลูก หาบ้านแล้วก็หารถค่ะ
ไอ้อย่างงี้
อีกยาวอีกไกล
ถึงบอกเป็นยังไงอ่ะ
เออแต่คุณแม่เขาทันสมัยมากนะ
มาก
เออคือแบบมุมมองเขาไม่เหมือนบ้านนี้จะไม่เหมือนเด็กๆทั่วไปนะเขาจะให้ลูกแบบทำอะไรก็ได้นะ
เต็มที่เดี๋ยวมีน้องชายอีกคนหนึ่ง
เออ อ๋อมีน้องชายด้วย
ค่ะมีน้องชายด้วย
น้องชาย
ไม่แล้วอันนี้เรียนคณะอะไรครับ
สถาปัตย์ค่ะ
นั่นไง ยังต้อนรับน้องนทนะฮะวันนี้มาเยี่ยมเยียนบ้านพี่บ้าง
ค่ะ
นะเดี๋ยวโอกาสหน้าไปบ้านพี่จริงๆ
อืม
ได้เลยค่ะ
สักทีหนึ่ง น้องนทถ้าถามจริงว่ากว่าจะมาเป็นอัลบั้มนี้
ค่ะ
อืม
1 ปี
1 ปีค่ะเต็มๆ
ค่อยๆเก็บมา
ใช่แต่ความจริงมันก็มากกว่า1 ปีนะคะมันคือ19 ปีมากกว่าคือทั้งชีวิตนุชเลย
ทั้งชีวิตหนูเลยเพราะอะไรฮะ
อืม
คือมันเป็นการแบบ ใส่ทุกอย่างแนวดนตรีที่นุชชอบไม่ว่าจะเป็นนอกจากดนตรีก็เป็นทั้งงานศิลปะแล้วก็รูปถ่ายมีรูปถ่ายเก่าๆด้วย
อืม
คือเขาก็เต็มที่ถูก
เป็นเหมือนกับไดอารี่เล่มหนึ่งไดอารี่เก่าๆเล่มหนึ่งของนุชเลยค่ะ
เป็นไดอารี่เล่มหนึ่งของหนูเลย
ใช่
เป็นยังไงบ้างจากเมื่อก่อนนี้เคยเป็นเคยใฝ่ฝันว่าไปเอาเพลงคนนู้นมาร้องทีนึงไปเอาเพลงคนนี้มาร้องทีนึง คราวนี้มีเพลงตัวเองแล้วความรู้สึกมันต่างกันยังไง
มันสุดยอดอะคือเราดีใจที่มันเหมือนกับมีหนังสือเล่มหนึ่งที่แบบบันทึก เรื่องราวของเราแล้วก็มีซีดีด้วยในนั้นที่บันทึกเส้นทางการเดินทางของดนตรีของเราว่าจาก19
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยจากเพลงแรกถึงเพลงสุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกตอนนั้นกับตอนนี้มันต่างกันขนาดไหนโน้ต
ตอนที่แบบยังไม่มีเหรอคะ
ครับ
ก็ปลื้มอะที่แบบจะมีคน ร้องเพลงตามเราได้เวลาที่เราร้องหรือว่า
อืม
แบบมีอัลบั้มของเราอยู่ในมืออย่างเงี้ยที่เขาแบบ
อืม
จะเปิดฟังตอนที่เขาแบบรู้สึกไม่ว่าจะเป็นรู้สึกดีใจรู้สึกเศร้าหรือรู้สึกแบบอะไรก็ตามอะค่ะ
อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีหนึ่งเพลงที่ก่อนออกมาหน้านี้เก็บไว้ทำกับแฟนใช่ไหมฮะกระแสตอบรับเป็นไงบ้างโน้ตฮะ
ค่ะ ก็โอเคนะคะทุกคนก็บอกว่าเออชอบชอบดีมันก็น่ารักดีอะค่ะเนื้อหาก็กวนๆดีค่ะ
อืม อืมไอเพลงนั้นนี่จะแตกต่างกับเพลงนี้ถูกไหมฮะอ่า
ใช่ค่ะเป็นคนละ feel เลยคนละสไตล์แต่จะเหมือนกันตรงที่มันจะเป็นกวนๆเหมือนกันค่ะ
อ๋อเออแต่ว่าสังเกตนะโน้ตเขาจะมีมุมกวนๆของเขาอยู่ทุกนิดนิดทุกเพลงเลย
เยอะ
นะฮะ
คราวนี้มีเพลงไหนที่หนูได้ชื่อเพลงอะไรลูกที่หนูได้มีโอกาสแต่งเพลงเอง
มีอยู่สองเพลงก็คืออยากจะรู้แล้วก็ Just Fine ค่ะ
อยากจะรู้ที่ร่วมกับจูเนียร์
ใช่แล้วค่ะ
featuring กันด้วย
ค่ะ
featuring คือการร้องด้วยกันอย่าไป feat อย่างอื่นนะ
เขา
ใช่
featuring
ก็ไม่มีใครคิดอะไรเลยเนี่ยก็ไม่มีใครเขาคิดอะไรเลยอ่ะ
อย่างอื่นไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ไม่เอานะคะ
featuring กับจูเนียร์ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเพลงนี้
อยากจะรู้เหรอคะ
ฮะ
อยากจะรู้นี่คือ Made in Switzerland นะคะแต่งที่สวิตเซอร์แลนด์ตอนไปถ่ายละครค่ะ
เอาไปถ่ายละครด้วยกัน
ใช่
อ๋อแล้วคือตอนนั้นคิดอะไรอยู่แต่ตอนแต่งเพลงนี้ฮะ
ใช่
สงสารไอ้เนี่ยมันไม่มีเพลงก็เลยแต่งให้
<laughs>
ถูกต้องนะคะ
จริงเหรอจะบ้าแล้วไม่ใช่
ฉันคิดว่าถูกบ้าไม่ใช่คือ
เออ
<laughs> มันก็
คือจริงๆเออเป็นไงบ้างฮะเพลงนั้น
คือเหมือนกับว่าเรากำลังนั่งดูดาวอยู่เป็นกลุ่มเลยกับเพื่อนๆหลายคนมากแล้วก็
อืม
อืม
คุยกันไปคุยกันมาแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงคนที่เมืองไทยจังเลยพี่เหนียเขาบอกว่าคิดถึงคนที่เมืองไทยจังเลยเอ๊ะเอ๊ะแต่งเพลงให้เลยดีกว่าพี่เหนียเล่นกีตาร์อยู่ค่ะ
อืม อืม
อืม
อืมนานไหม
อ๋อเนี่ยเล่นกีตาร์เป็นเหรอ
ใช่พี่เหนียเล่นกีตาร์เก่งมากเลยนะคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
หน้ามันไม่จะเหมาะกับการเล่นกีตาร์เลยเนาะ
อ๋อมันก็บางคนก็มีความสามารถนี่เขาก็เล่นเป็นเขาก็เล่นเป็น
อ๋อเหรอไอเนี่ยเล่นกีตาร์เก่งเหรอโน้ต
ใช่
เหรอ
ใช่ค่ะเต้นก็เก่งนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่
แต่ผมจำได้
ถึงเตี้ยๆกันแต่เต้นได้นะ
แต่จำได้ว่าโน้ตเนี่ย อาจจะถนัดอูคูเลเล่มากกว่าใช่ไหมเพราะกีตาร์ถ้าจำไม่ผิด
ค่ะ
เขาเปิดเป็น
นิ้ว
ใช่นิ้วเล็กไป
ธุรกิจแล้วเขาเปิดเป็นธุรกิจแล้ว
อ๋อเหรอเป็นธุรกิจเลยใช่ไหม
อ่ะบอกโปรโมทเต็ม
อ่ะโปรโมท
โอเค
ที่
หน่อย
ค่ะตอนนั้นมีอูคูเลเล่เป็นแบรนด์ของตัวเองซึ่งเป็น limited edition คือทำไม่กี่ตัวนะมี2แบบมีสีขาวกับสีน้ำตาลถ้าเกิดอยากดูอยากรู้ข้อมูลอย่างเงี้ย www.notethestar.com นะคะใช่
นั่นไง
แล้วมีใครจะได้มาพิเศษเรียนกับนทบ้างไหมมีไหมแบบตัวแรกหรือตัวสุดท้ายหรืออะไรอย่างงี้
อันนี้ก็ต้องติดตามดูก่อนแล้วกันนะคะ
<laughs> เออนะ
เพราะยังสอนตัวเองไม่รอดเลยค่ะ
<laughs>
ทีนี้เพลงที่อีกอันหนึ่งเมื่อก่อนนี้หนูต้องไปเอาเพลงคนอื่นมาร้อง
ค่ะ
แต่วันนี้เพลงภาษาดอกไม้ของหนู
คือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเราไป cover แต่ตอนนี้เรามีภาษาดอกไม้เป็นเวอร์ชันเราแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจนะเพราะเพลงนี้เหมือนกับเป็นเพลงแจ้งเกิดของนนท์เลยที่ทำให้ทุกคนรู้จักนนท์มากขึ้นนะคะ
ว่าก็มาอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นไงฮะจากวันนั้นจนที่มาสมัครเดอะสตาร์จนถึงวันนี้มีอัลบั้มของตัวเอง
ดี
จนวันนี้เป็นนิสิตจุฬาปีหนึ่งเฟรชชี่ด้วยอะ
ยังไม่ได้รับน้องอีกต่างหาก
ก็รู้สึก <laughs> ดีใจดีใจมากๆค่ะไม่น่าเชื่อว่าแบบ ชีวิตเราจะมาได้ถึงขนาดนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบช่วยเราอะค่ะที่แบบช่วยสนับสนุนช่วยทุกๆอย่างอะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่าย Exact ด้วยทุกคนเลยค่ะ
แล้วก็แฟนคลับ
ใช่แน่นอนแฟนคลับค่ะ
นะครับ
แต่อย่างนทเนี่ยดูสดใสร่าเริงมันมีบางมุมบ้างไหมที่รู้สึกแบบทำเอ้ยมันท้อเว้ยมันไม่ได้ดั่งใจมันมีบ้างไหมครับ
มีอยู่แล้วค่ะมีแน่นอนคือทุกอย่างที่นุชได้รับตอนนี้คือมันเกินฝันนะคะ
อืม อืม
คือในเมื่อบางทีพอเรารู้สึกว่ามันเกินฝันแล้วเราไม่อยากได้เพิ่มแล้วบางทีเราหยุดดีไหม
ครับ อืม
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราไม่หยุดอย่างเงี้ยก็คือแฟนคลับเพราะเรารู้ว่าเขาต้องการเห็นอะไรของเราต่อๆไปเรื่อยๆ
อืม
เราก็เลยเหมือนกับว่าทำเพื่อเขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเราแล้วอะค่ะ
อะไรหลังจากนี้เนี่ย
<laughs>
แฟนมียังแฟนมียัง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเมื่อไหร่จะหาแฟน
นั่นน่ะสิคะ
เดี๋ยวคุณแม่จะหาให้ลูกนะลูกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอให้แม่ว่างก่อนขึ้นรายการใหม่เสร็จก่อนเดี๋ยวจะหาให้
เออ อะไรที่พี่อยากรู้อะไรที่นอกเหนือจากการร้องเพลงที่อยากทำมากที่สุดเลย
การเดินทางรอบโลกค่ะ
โอ้โหนี่ไงติดโคตรเลยสุดยอดจริงๆนะ
มันติดแดกไหมล่ะ จริง
นี่ต้องพาแฟนคลับไปด้วยเนี่ย
ได้
นะ
เอาละครับเวลามีโอกาสหน้ามานั่งคุยกันยาวๆเรื่องหนู
ค่ะ ได้ได้ได้เลยค่ะ
อย่างแรกยังดีใจจริงๆกับนิสิตจุฬาปีใหม่นะครับก็คงจะต้องแบ่งงานกันเยอะขึ้นฝากถึงอัลบั้มชุดนี้ลูก
ครับ ยินดีด้วยฮะ
โอเคค่ะ ก็ขอฝากอัลบั้มนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ทราบว่าออกอัลบั้มแล้วนะคะ หรือยังไม่ได้เป็นเจ้าของนะทั่วประเทศไทยวางแผงแล้วนะคะ ปกอัลบั้มสวยงามนะคะ ติดฝาผนังบ้านได้ตกแต่งได้นะคะ แล้วก็ใช่มีหนังยางด้วยหนังยางรัดผมนะสำหรับใครที่ต้องการซีดีเพลงก็พอมี10เพลงนะคะมีหลายหลายแนวมากเป็นบุฟเฟ่199
มีที่คาดผม
บาทเท่านั้นนะคะ มีหลายแนวมากสามารถเลือกได้ว่าอยากฟังแนวไหน
ดาวน์โหลดหน่อย
แล้วก็ ดีวีดีคาราโอเกะด้วย 115 บาทนะคะ
นี่
สามารถไปร้องเพลงฟังกันได้
อืม
ดาวน์โหลดนะคะ ดอกจัน 1230699 แล้วกดโทรออกนะคะ โทรศัพท์บ้านโทรไม่ได้นะคะ
อืม
รักโน้ตนุชพ่อแชร์ค่ะ
มือถือหน่อย <laughs> ขอบคุณน้องน็อตครับขอให้ประสบความสำเร็จแล้วมีโอกาสหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันยาวๆเนาะน้องเนาะนี่รอบสองแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้ารอบถ้าสมมตินับจะออกจากบ้านเดอะสตาร์ก็หลายรอบแล้วอยู่
ค่ะ
อืม
นะก็โอกาสหน้าจะมาคุยชีวิตส่วนตัวหลังไปเป็นนิสิตแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหนูจะเป็นยังไง
ค่ะ ด้วยความยินดีเลยค่ะ โอ้ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับน้องน็อตครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่มดดำค่ะพี่โม
ขอบคุณครับนนท์ครับผมครับ
เอาละครับวันศุกร์แล้วครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้ ก็มีโอกาสอากาศก็ยังคงร้อนอยู่
ก็ดูแลตัวเองกันหน่อยแล้วกันนะออกไปไหนก็มีร่มใส่หมวกอะไรก็ว่าไปนะครับ
ครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้แดดไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่แล้วก็มีโรคอะไรประหลาดประหลาดถ้าคุณมีอะไร
อืม
ใช่
ผิดอกผิด ต้องไปดูไปหาหมอกันหน่อย
อืม
ใช่ค่ะ
นะฮะ